สวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะมาเจอกันอีกแล้วกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะร้านนี้ขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะดูกางเกงยีนลีวายสามารถเข้ามาที่ช่องของผมแล้วก็เลื่อนดูตามในที่หน้าช่องของผมได้เลยนะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้จะเป็นสี midnight นะครับ ออกจะเป็นสี midnight นะครับสภาพสวยๆสีสวยสมบูรณ์ด้านหน้าและด้านหลังสวยเสมอตัวนะครับขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง Made in ตุรกี ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบเจ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะกางเกงตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับท่านไหนสนใจนะฮะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า แอดมินเราคอยบริการลูกค้าอยู่ขอบคุณครับ อ่านะครับผมมาดูปลายขาต่อนะฮะงานปลายขากางเกงตัวนี้จะเป็นงานปลายขาผ้าเดิมๆผ้าฟอกเดิมๆเลยนะฮะทุกค้า กางเกงตัวนี้จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะ จะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวสวยๆนะฮะเนี่ยผ้าเดิมๆเลยฮะงานปลายขานะครับ ปลายขาเขาจะใช้เป็นผ้าฟอกนะครับทำนะฮะลูกค้าเนี่ยนะฮะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะฮะ สวยๆเข้มๆหนึ่งตัวนะครับเป็นสี midnight เข้มๆเลยนะฮะถูกใครที่กำลังหาสีนี้อยู่นะก็สามารถติดต่อเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมนะครับ จะเป็นงานกระดุมล้วนๆนะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง จะไม่มีงานซิปปน นอกเสียจากว่าจะเป็นงานวินเทจยุคเก่าจะมีงานซิปปนนะฮะแต่ยุคใหม่หลังๆมาเนี่ยไม่มีปนนะฮะจะไม่มีงานซิปปนมาเลยฮะจะเป็นงานกระดุมล้วนเลยนะฮะ ส่วนเม็ดกระดุมนะกระดุมด้านล่างนี้นะครับบางตัวเขาจะเขาจะใส่มาตามมาตรฐานของผู้โรงงานผู้ผลิตขนาดไซส์เอวใหญ่ กระดุมข้างล่างนี่เม็ดก็จะหลายเม็ดหน่อยแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่โรงงานผู้ผลิตนะครับเขาจะใส่มาให้นะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะสมมติว่ากางเกงตัวนี้เอวสามสิบหก กระดุมส่วนข้างล่างนี้มีอยู่สี่เม็ดนะฮะกางเกงตัวนี้มีอยู่สี่เม็ดเห็นไหมไม่เกี่ยวกับเม็ดบนนี้นะไม่ได้เกี่ยวกับเม็ดบนเนี่ยแค่ส่วนข้างล่างนี้มีอยู่สี่เม็ดแต่บาง บางประเทศที่ผลิตมาก็จะมีอยู่แค่สามเม็ดนะฮะก็แล้วแต่มาตรฐานของผู้ผลิตก็จะใส่แตกต่างกันออกไปนะฮะเป็นสี midnight สวยๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเราเนี่ยฮะสวยเม็ด จะเป็นผ้า ลายผ้าลายเส้นด้ายของผ้าเนี่ยนะฮะขึ้นแบบละเอียดยิบเลยนะฮะเหมือนผ้าเนื้อทรายเลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นผ้าเนื้อทรายก็ว่าได้นะครับกางเกงตัวนี้จะเป็นสี midnight นะฮะ สวยๆครับผมทั้งหน้าทั้งหลังและสวยเสมอตัว เดี๋ยวผมให้ดูสีด้านหลังอีกทีนะครับ ป้ายประเก็นนะฮะป้ายประเก็นจะเป็นรูปม้าคู่นะครับเป็นเอ่อ อะไรอ่ะเป็น เป็นรูปม้าคู่ม้าสองตัวแล้วกางเกงยีนลีวายนะจะเป็นสัญลักษณ์ของ ทางลีวายนะครับเป็นสัญลักษณ์การค้านะครับโทษทีผมก็ ไม่ได้ดูนะฮะตัวนี้เป็นสัญลักษณ์การค้าของทางลีวายจะเป็นรูปม้าคู่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะฮะป้าย Red Tab นะครับผมสกรีนสองหน้าฮะ เนี่ยนะครับงานปลายขาก็สวยนะครับผมสมบูรณ์แบบผ้าเดิมๆครับลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการขอบคุณครับ